บนโลกเนี้ย มีคนอยู่ตั้งพันล้านคน
ใครหัวหยิก ใครหัวหยิก คนไหนหัวหยิก คนนี้เหรอ โอ้โห หัวหยิก <laughs> คนไหนฟันเหยิน คนนี้ และทรงผมอะไรของลูกเนี่ย เหมือนก้อนขี้หมามากเลย สวัสดีท่านผู้ชม บ๊ายบาย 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 ส่งจุ๊บก่อนเร็ว <laughs>
แค่คนคนหนึ่งบนโลกใบนี้ก็ได้